AutoX ผู้ให้บริการสินเชื่อที่มีทะเบียนเป็นหลักประกัน แบรนด์ เงินไชโย ภายใต้กลุ่ม SCBX จับมือบริษัท เวิร์คพอยท์ เอ็นเทอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน พันธมิตรทางธุรกิจ เดินหน้าสร้างปรากฏการณ์แห่งการให้ครั้งยิ่งใหญ่ ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ด้วยเป้าหมายที่สอดคล้องกันของทั้งสององค์กร ในการอยากให้คนไทยมีความสุขในการดำเนินชีวิตและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ล่าสุด ส่งโครงการสานฝันด้วยใจให้คนไทยร้องไชโย ผ่านแนวคิดของการให้ได้แก่ 1. การให้เด็กมีฝันมีโอกาส 2. ให้คนที่มีที่ทำกิน และ 3. การให้คนไทยมีความสุข ผ่านการเป็นผู้สนับสนุนรายการหลักต่างๆ อาทิ รายการข่าว อีเวนต์คอนเสิร์ตของทางสถานีโทรทัศน์ช่องเวิร์คพอยท์ 23 ทั้งหมดนี้เพื่อมอบความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศ ได้มีรอยยิ้มมีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป
จ้ะ
พี่ตาคะ
จ๋า
อยากให้พูดถึงในความร่วมมือในครั้งนี้
จ้ะ นะ ก็วันนี้มาบอกกล่าวถึงเรื่องสิ่งที่เป็นผลงานของเงินไชโยและก็ได้ให้การสนับสนุนผู้คนหลากหลาย
ค่ะ
บนเวทีตรงนี้ก็จะเป็นบนเวทีแห่งชิงช้าสวรรค์ก็จะเป็นเรื่องราวของน้องๆนะในโรงเรียน แล้วก็มีความหลากหลายที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นความสามารถของเขาก็ได้รับเงินไชโยสนับสนุน
ค่ะ
ก็ให้เกิดความสำเร็จจากน้องๆที่เกิดขึ้นนะสิ่งต่างที่รวมพลังระหว่างครูบาอาจารย์นะฮะแล้วก็เรื่องราวของผู้ปกครองต่างๆเหล่านี้รวมถึงเรื่องอื่นๆในรายการอื่นๆนะปัญญาปันสุขกับการที่จะต้องชีวิตจะเจอทุกข์ยากลำบากแล้วก็มีอาชีพต่างๆมีความรู้ความสามารถอยากจะทำแต่มันขาดเงินอย่างเงี้ยไปกู้นอกระบบต่างๆเหล่านี้ก็ได้เงินไชโยเข้ามาเติมเต็มเติมรอยต่อต่างๆเหล่านี้ให้เขามีอาชีพให้เขามีงานทำได้นะแล้วก็มีความบันเทิงต่างๆใน
ค่ะ
รายการตระกูลไม้ต่างๆหรือว่าปัญญาห้าดาวเงินไชโยก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนร้องไชโยก็คือคุณพี่กบผู้ดูแลสูงสุดของเงินไชโยตรงนี้นะคือผู้ใจดีก็คือท่านนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่กบถามถึงความตั้งใจสักนิดนึงค่ะในการมาสนับสนุนในหลายๆรายการของทาง
ค่ะ
Workpoint ทำไมถึงตั้งใจที่อยากจะมาสนับสนุนคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าปณิธานของรายการของ Workpoint เนี่ย ต้องบอกเข้ากับของเราในเรื่องของการอยากให้คนไทยต้องเน้นที่คนไทยทุกอายุ ทุกสาขาวิชาชีพได้มีความสุข แล้วก็พอทุกคนมีความสุขเนี่ยก็จะร้องไชโย
ไชโยได้ใช่
นะซึ่งเข้ากับธีมของบริษัทเราแล้วก็ เราเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความทุกข์เนี่ยการส่วนใหญ่ก็จะทุกข์เรื่องอะไรเรื่องคือ เป็นหนี้ ไม่มีเงินไม่มีอาชีพ การได้เงินมาเนี่ยเป็นการเขาเรียกสร้างความสุขได้นั่นการได้เงินมาได้มาหลายรูปแบบคุณไปทำมาหากินมาหรือบางครั้งต้องใช้ผู้ฉุกเฉินนะเราไม่อยากให้คนไทยไปอยู่นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบเมื่อไหร่เขา แก้ปัญหาได้แก้ทุกข์ได้เขาจะมีความสุขทุกครั้งที่คนเรามีความสุขก็ต้องร้องไชโยอันนี้ก็คือว่าทาง Workpoint ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถเนี่ยพาเราให้ไปถึง
ค่ะ
ลูกค้าในแต่ละพื้นที่ต้องบอกว่าเข้าถึงลูกค้าทุกระดับทุกกลุ่มลูกค้าแล้วก็ด้วยรายการที่ทำเป็นการส่งเสริมศักยภาพของเด็กไทยอันนี้ต้องบอกว่า เด็กไทยมีศักยภาพมีความฝันแต่ถ้าไม่มีคนให้โอกาสไม่มีเวทีให้เล่น ไม่มีโอกาสนะคะก็เลยว่าทาง Workpoint เองเนี่ยมีช่องทางเราสามารถเข้ามาเติมเต็มช่องทางนี้ให้กับทาง Workpoint ก็ถือว่ามีความยินดีอย่างยิ่งแล้วก็ตั้งใจและจะทำต่อนะคะเพื่อให้สารเรื่องเนี้ยต่อไปอย่างน้อยเราได้ช่วยทั้งเด็กไทยและประเทศไทยให้เป็นที่รู้จัก นอกจากของในประเทศอะไรแล้วเราเชื่อว่าสามารถออกไปต่างประเทศได้
feedback ที่ตอบรับกลับมาเวลาไป on tour กับทางเงินไชโยเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าเล่าให้พี่ตาฟังว่าเนี่ยปีแรกที่มาน้องเด็กโรงเรียนที่ได้คืออยู่บุรีรัมย์เนี่ยเขามีจัดงานวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
พี่ต้องไปวิ่งบุรีรัมย์วันที่ไปวันนั้นบุรีรัมย์หาที่วางกองเชียร์ไม่ได้ พอบอกว่านักเรียนที่ได้มาจากโรงเรียนปะโคนชัยอยู่บุรีรัมย์เท่านั้นแหละทั้งจังหวัดเปิดรับเงินไชโยเพราะว่าเราเป็นผู้สนับสนุนนี่คือ feedback ที่ได้เพราะว่าคนในพื้นที่พ่อแม่
ค่ะ
ปู่ย่าตายายของเด็กนักเรียนพวกนี้พร้อมสนับสนุน
ค่ะ
และพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาเปิดรับแล้วก็ต้อนรับเราต้องถือว่าดีมาก
พี่กบรู้สึกไงบ้างคะกับเขาเรียกว่าการที่เรามาสนับสนุนในแต่ละรายการแล้วพอได้เห็นการเติบโตของน้องๆหลังจากที่แบบได้รับรางวัลจากเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆอันนี้คือส่วนเสริมจากการที่เราทำธุรกิจแล้วนะสถาบันการเงินแล้วก็เราก็ต้องปล่อยได้รายได้นะอันนี้ต้องถือว่าเป็นการช่วยทำให้เรารู้สึกว่านอกจากว่าเรา ช่วยให้คนมีเขาเรียก พ้นทุกข์ละจากการที่ได้เงินกู้ที่อยู่ในระบบเรายังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการที่จะช่วยให้ ดีขึ้นในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเด็ก ไทยหลายคนบอกว่าเด็กไทยความรู้น้อย สู้เด็กต่างชาติไม่ได้ความรู้นะความเก่งนู่นนี่นั่น
ค่ะ
อันนี้ยังมองไม่ขาด เรามีด้านอื่นที่ไม่จำเป็นต้องเก่งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เรามีความรู้ในเรื่องความสามารถเรื่องการแสดง นักร้องอย่างที่เราเห็นที่ว่าอันเนี้ยก็ ถือว่าดีใจและภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ ภาคส่วนเนี้ยสามารถที่ออกไปสู่สายตาคนต่างประเทศ
อย่างพี่ตาเองคะเวลาทำรายการต่างๆได้เห็นทั้งน้ำตาแห่งความทุกข์และความสุข
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเงินไชโยก็จะมาเติมเต็มอย่างที่พี่กบจริงๆนะอย่างความรู้ความสามารถของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถอันไหนไม่ต้องหยุดยั้งใช่ไหมฮะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะแล้วก็ได้ รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะอย่างครอบครัวก็จะเป็นภาพรวมใช่ไหมฮะเขาอยากจะมีอาชีพต่างๆเหล่านี้แล้วหาเงินไม่เจอ เงิน100 บาท50 บาทนี่มันหายากแล้วก็ไปกู้นอกระบบ เจอแล้วก็ซุกซ่อนหลบหนีนี่น่ากลัวมากพอบอกได้เงินไชโยเข้ามาเนี่ยมันเติมเต็มแล้วก็โล่งแล้วก็ใช้พลังของเขาที่เขามีอยู่แล้วนะไอ้ตรงนี้ก็น่าชื่นชมเขาด้วยว่าเขาก็อดทนรอว่าเมื่อไหร่เขาจะได้โอกาสต่างๆเหล่านี้เขาก็ไม่ไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยไม่ไปติดยาลูกๆก็อดทนนะ ข้าวบางทีก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างเวลาที่เขาได้ พลังจากเงินไชโยเนี่ยเขาก็มีความสุขมากสุขจากที่เขาได้ทำตัวเขาเองนั่นแหละนะเงินไชโยก็ไปให้โอกาสรายการก็ให้โอกาสนะไปคัดเลือกบุคคลที่พร้อมที่จะต่อสู้นะทุกคนนะบอกนะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะเด็กทุกคนที่ ไม่ได้มีความสามารถก็ต้องค่อยๆฝึกไปแล้วต้องมั่นใจว่าเราก็จะมีความสามารถครอบครัวแต่ละคนก็ ทนทำความดีไว้นะอดทนเดี๋ยวก็อาชีพของคุณนั่นแหละมันถนัดที่สุดแล้วเดี๋ยวจะมีสิ่งต่างๆมาส่งเสริมพลังกันนะฮะก็ยินดีด้วยที่เงินไชโยมาสนับสนุนมันจ้ะ
สุดท้ายให้พี่กบฝากเป็นกำลังใจให้คนไทย นะคะ
ค่ะต้องบอกว่า เราผ่านมาเยอะนะประเทศไทยจริงๆโควิด โหอันนั้นถือว่าเป็น สิ่งที่ นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งเราผ่านมาได้ เราผ่านอุทกภัยนะคะอย่างปีที่ผ่านมาทั้ง
ครับ
น้ำท่วมเชียงใหม่น้ำไม่เคยท่วมเชียงรายน้ำไม่เคยท่วมเราก็ผ่านมาแล้วเราผ่านมาหลายวิกฤต ต้องบอกว่าเราอย่ายอมแพ้ตราบใดที่เรายังมี ความรู้ความสามารถมีความขยันมีความอดทนนะเราไม่ออกนอกลู่นอกทางนะไม่ไปด้านติดยาหรือว่า เสียผู้เสียคน กลับมาเถอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังหาทางออกไม่ได้ถ้ายังต้องใช้กลับมาที่ลองมาคุยกับที่เงินไชโยดูแล้วเราถ้าช่วยได้เราจะช่วยค่ะให้คนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ไปกับเราร้องไชโยไปกับเรา
ค่ะ
อ่า